สวัสดีครับช่องช่างเกรซปืนยิงป่าวันนี้มารีวิว งานปืนหนังสติ๊ก2ระบบนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ครบครันนะครับผม งานพันท้ายไม้สักทองนะครับผม มีแก่น ติดตานะครับผมแก่นล้วนนะครับผมไม่มีกระพี้นะครับสองฝั่ง เป็นเนื้อแก่นล้วนนะครับ ก็มีตานะครับสวยงามเลยนะครับ ก็ติดหูให้นะครับผมติดหูก็วินให้นะครับ ติดหูก็วินแบบไปคล้องสายสะพายนะครับผม แล้วก็มีต่อท้ายไม้หลักสีเส้นอะคริลิกนะครับให้นะครับ เส้นอะคริลิกสีขาววิ่งให้1เส้นนะครับ ติดหูก็วินให้นะครับ ขอบไกทองเหลืองนะครับ ชุดรางเหล็กหนา3มิลนะครับ เป็นปืนหนังสติ๊ก8มิลเนาะ ปืนหนังสติ๊ก8มิลใช้ลูก5/16นะครับ เป็น2ระบบยิงปลาแถมลูกดอก3ลูกนะครับ ผูกตูดนะครับ เป็นงานผูกตูดแล้วก็ เงี่ยงในตัวนะครับเงี่ยงล็อกในตัวนะครับ สาย PE หลอดจัดแถมให้นะครับ ก็มีชุดยางแถมให้ อีก1ชุดนะครับ จะแถมให้ชุดยาง ลอกก็สามารถเอามาใส่ด้านหน้านะครับสวมไปนะครับแล้วก็ดันขึ้นหน้านะครับ สวมไปแล้วก็ดันขึ้นหน้า ก็จะล็อกอยู่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าของลอกก็จะเป็น ยางนะครับ เพื่อให้ ไปล็อกสาย N นะครับล็อกสาย PE นะครับ ล็อกสาย PE อยู่เวลานั้นก็ผูกตูดแล้วก็หยอดปลายนะครับ รุ่นนี้ลูกค้าสั่งพิเศษไม่ต้องเจาะรูด้านบนนะครับก็จะไม่มีรูเลยนะครับ เพราะว่า ลูกค้าบอกว่าจะไปกรอกปากเอานะครับกรอกปากกระบอกนะครับ เอาลูกกระสุน8มิลใส่ปากกระบอกเหมือนลูกดอกยิงปลานะครับ ชอบแบบนี้นะครับ ก็เลยจะทำให้นะครับ ตัวหน้าลูกเลื่อนนะครับก็จะดูด ลูกกระสุน8มิลอยู่อย่างนี้นะครับเพราะว่าเป็นแม่เหล็ก ที่แรงมากนะครับ ถ้าเราจะเอาออก ก็เอาลูกดอกเนี่ยเคลียร์ออกนะครับหรือเหล็กแหลมๆเคลียร์ออกได้นะครับ ก็จะไหลตกปลายไปเลยนะครับ สำหรับลูกดอกก็ หยอดปลายก็ แม่เหล็กก็จะดูดติดเลยนะครับไม่ไหลลงไม่ไหลตกนะครับ มองแทบไม่เห็นเดี๋ยวจะเทให้ดูนะครับ ไม่มีตกนะครับ มือเดียวลำบากหน่อย เพราะว่าต้องจับลูกเลื่อนไว้นะครับ ถ้าลูกเลื่อนมันไหลมันก็จะตกได้นะครับ นี่นะครับ เอากระบอกทิ่มลงนะครับ ไม่มีตกนะครับเขย่าก็ไม่ตกนะครับ แม่เหล็กดูดแรงมากนะครับ แต่ถ้าเราไม่จับตัวนี้ไว้เหมือนเราขึ้นยาง มันกระทุ้งหน่อยมันก็จะตกนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราขึ้นยางแล้วมันก็จะดูดดีมากเพราะว่ามันล็อก อยู่นะครับ มันไม่ไหลมันก็เลยไม่ส่งนะครับ ไม่ส่งลูก อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ลายสวยนะครับ เงาวับนะครับ เงาวิบเงาวับ เดี๋ยวผมถอดก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยางสีแรงดึงนะครับ ไกเซฟล็อกในตัวนะครับ ช่วงชัก55นะครับ ทิ้งปลาย40 เซนนะครับ พันท้ายยาว90อุปกรณ์แถมประมาณนี้เลยนะครับ ครบเซตเลยนะครับ ลูกดอก3ลูก ลูกกระสุน 5/16 100 ลูก ชุดยางสำรอง1ชุด แล้วก็ ลอกสาย PE นะครับ หลอดสาย PE นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อุปกรณ์จัดแถมครบครันนะครับ เป็นงานพร้อมใช้นะครับ งานไม้สักทองนะครับ พันท้ายไม้สักทอง ต่อท้ายไม้ดักสีเส้นอะคริลิกนะครับ ราคาตัวนี้ก็อาจจะสูงหน่อยเพราะว่าเพิ่มหลายอย่างนะครับ ลูกค้าเพิ่มหลายอย่าง เพิ่มอุปกรณ์หลายอย่าง เพิ่มหูกระวินด้วยนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 3,250 บาทนะครับ เก็บปลายทางนะครับ คิวก็นานหน่อยนะครับ ต้องรอได้จริงๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรนะครับ พามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ